สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ ครัวบ้านๆของเรานะคะ ในวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแกงส้มกันนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ แกงส้มนะคะ ในกระทะของเรานี่ก็จะเป็นน้ำแกงพริกแกงส้มนะคะ น้ำสามถ้วยนะคะ แล้วก็พริกแกงส้มสามช้อนโต๊ะนะคะ สูตรของเราค่ะ ประจำค่ะนะคะ วันนี้เราจะแกงผักรวมนะคะ เราจะใส่ผักก่อนนะคะ เพื่อให้เอาผักสุกยากก่อน อ่าใช้เท้านะคะ ใช้เท้ามันยากค่ะ เอาลงไปเคี่ยวให้แซ่บๆก่อนค่ะนะคะ เอาใช้เท้าก่อนนะคะ เอาแค่นี้ก่อนค่ะ ใช้เท้าก็ประมาณสักห้าสิบกรัมได้วันนี้นะคะ น้อยเดียว จากนั้นก็จะใส่ทำให้น้ำกลมกล่อม มีใบยะนางห้าใบ ยอดมะยมห้ายอด แล้วก็ยอดมะยอดมะขามห้ายอดค่ะ ใส่ลงไปนะคะ ทำให้น้ำเรากลมกล่อม น้ำเราจะแบบว่า คือไม่ใบมะยมใบมะขามเนี่ยมันก็จะออกเปรี้ยวๆหน่อยค่ะนะคะ ก็จะทำให้น้ำรสของเราดีขึ้นนะคะ ขณะที่รอผักเปื่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะแนะนำนะคะ ยังไม่ปรุงรสนะคะ แนะนำกุ้งก่อน วันนี้กุ้งมาแปลกค่ะ กุ้งจากสมุทรปราการนะคะห้าสิบกรัมนะคะ คือกุ้งเราเลือกลูกกุ้งตัวเล็ก วันนี้มันมีกุ้งตัวเล็กขายค่ะ เราก็เลยเอามาคั่วเกลือนะคะ คั่วเกลือให้ตัวมันแข็ง มันจะได้แซ่บๆนะคะ แล้วเราจะใส่ไปในน้ำแกงนี้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะเอาฝาช่วยปิดหน่อยนะคะ เขาจะได้เดือดเร็วๆนะคะ เพราะฉะนั้นกุ้งกุ้งวันนี้ก็จะอร่อยมากแซ่บมากค่ะ <laughs> นะคะเอาละค่ะ มันก็เป็นวิธีการทำที่จะให้อาหารของเราอร่อยนะคะรอให้เขาเดือดสักพุ่งหนึ่งนะคะ เอาพุ่งเดียวก็พอค่ะ ค่ะ เร่งไฟได้นะคะ อ่าเริ่มเดือดแล้วนะคะ เดือดแล้วค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ เราก็จะปรุงรสก่อนนะคะ ปรุงรสก่อนปรุงปรุงรสด้วยส้มมะขามค่ะ ส้มมะขามก็ประมาณเอาสามช้อนโต๊ะก่อนนะคะหนึ่งทัพพีเท่ากับสามช้อนโต๊ะนี่แหละค่ะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ น้ำปลา น้ำปลาสองช้อนโต๊ะพอค่ะ แกงส้มมันต้องกินหยอดถึงจะอร่อยนะคะ แล้วก็ดอกเกลือนะคะ ดอกเกลือสักครึ่งช้อนชาค่ะ นะคะ ใส่ลงไปค่ะ จะได้แบบแซ่บๆหน่อยนะคะ เดือดแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็จะใส่เอากุ้งลงไปก่อนค่ะ กุ้งห้าสิบกรัมนะคะ เดี๋ยวใส่ลงไปค่ะ กินทั้งเปลือกเลยนะคะ วันนี้ วันนี้จะเสิร์ฟทั้งกระทะนะคะ จากนั้นก็จะใส่หัวหอมค่ะ เอาลงไปเคี่ยวหัวหอมสามหัวนะคะ กินหัวหอมเยอะๆนะคะจะได้ไม่เป็นหวัดเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะ นะคะจากนั้นก็จะใส่ผักค่ะ วันนี้ผักเขาเรียกว่าเหมือนกวางตุ้งอะค่ะ สามต้นนะคะ กวางตุ้ง ถั่วฝักยาวสิบฝักนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวถั่วฝักยาวใส่ตอนเดือดดีกว่า จะได้ กรุบๆดีค่ะ ใส่ตอนเดือดนะคะถั่วฝักยาว เต็มกระทะแล้วค่ะ <laughs> เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะใส่ถั่วฝักยาว เดือดพุ่งเดียวก็กินได้แล้วค่ะเดี๋ยวจะชิมสักนิดนะคะ ถั่วฝักยาววันนี้สิบฝักนะคะเอาใส่ไข่แค่นี้ก่อนนะคะ จากนั้นเราจะชิมค่ะว่ารสเป็นอย่างไรบ้าง กุ้งลงไปแล้วนะคะหวานกุ้งสดใหม่ค่ะนะคะ การจะทำกับข้าวให้อร่อยนะคะเราจะต้องเลือกวัสดุที่มัน เอ่อเขาเรียกว่าสดใหม่ค่ะ เค็มนำค่ะ เติมน้ำส้ม ส้มมะขามอีกสัก ประมาณช้อนหนึ่งนะคะ เอ่อรสชาตินี่ก็ตามใจปรารถนาเลยนะคะท่านต้องการรสอะไรเปรี้ยว เปรี้ยว มีเปรี้ยวแล้วอะไรคะเค็มค่ะ และก็หวานนะคะ เปรี้ยวเค็มหวานนะคะ หวานก็หยอดน้ำตาลสักนิดหนึ่งค่ะไม่ต้องเยอะค่ะ นะคะ น้ำตาลปี๊บหอมๆนะคะ สักนิดหนึ่ง รสจะได้กลมกล่อม ถ้าฉันชอบเปรี้ยว ถ้าเปรี้ยวนะคะชอบเปรี้ยวเดี๋ยวให้เขาเดือดนะคะสองพุ่งก็พอค่ะถ้าชอบเปรี้ยวก็คือว่าเปรี้ยวนำค่ะ ถ้าชอบหวานก็หวานนำค่ะ อันนี้ก็สุดแต่ใจปรารถนานะคะของแต่ละท่านชิมไม่เหมือนกันนะคะรสชาติเราชอบไม่เหมือนกันค่ะ นะคะน้ำตาลปี๊บหอมๆสักนิดหนึ่ง เดี๋ยวจะปิดปิดฝานะคะเสิร์ฟตั้งกระทะนะคะวันนี้เห็นไหมคะน่ากินมากเลย นะคะ น้ำตาลปี๊บสักหนึ่งช้อนค่ะหนึ่งช้อนชานะคะ อันนี้รสชาติ ชิมตามใจปรารถนาค่ะโชว์ค่ะเห็นไหมคะนี่ โชว์กุ้งด้วยโชว์ผักด้วยค่ะ น่ากินนะคะเดี๋ยวกินด้วยกันค่ะ กินกับไข่ทอดนะคะไข่เค็มไข่ทอดได้หมดปลาเค็มนะคะ ไข่ทอดนี่จะอร่อยไข่เค็มก็อร่อยค่ะ วันนี้พริกสวยนะคะนี่ดูน้ำพริกซะก่อน <laughs> นะอาเดือดอีกพุ่งหนึ่งก็ใช้ได้แล้วค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวชิมอีกสักครั้งนะคะ ชิมได้ตามใจปรารถนานะคะสูตรจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะไปดูได้ค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยมาก เดือดแล้วค่ะ ใช้ได้ดับไฟนะคะ แกงส้มนะคะ ผักรวมนะคะ ของเราก็สำเร็จลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ ท่านชอบผักเปื่อยก็เคี่ยวไปอีกสิบนาทีได้นะคะ แต่ถ้าใครใครชอบกรุบกรุบก็อย่างนี้ก็โอเคค่ะ สำหรับคนมีฟันนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันนะคะ ครั้งต่อไปค่ะ พบกันครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ